การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับคนเกิดวันจันทร์ใน เก้า วันนี้จะเป็นอย่างไร มาดูดวงกับพี่ดานิกันนะคะ ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ ถ้าชอบก็กดสี่เหลี่ยมไว้ดูได้เลยนะคะ คุณคนวันจันทร์เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ คุณเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีพรสวรรค์นะ คุณเป็นคนมีความสามารถด้วย เพียงแต่คุณมัวแต่เอาเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกมาเป็นใหญ่เท่านั้นเอง ถ้าคุณตัดเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกออกไปได้ คุณจะประสบความสำเร็จได้ง่าย และภายใน เก้า วันนี้อย่ามัวเสียเวลาแต่กับเรื่องไร้สาระค่ะ คุณจะต้องโฟกัสสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เงินคืน ลูกหนี้อาจจะเอาเงินมาคืนคุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้บ้านได้รถใหม่ ได้บ้านใหม่ หรือว่าได้เงินก้อนใหญ่ใหม่ๆ จากสิ่งที่คุณลงมือทำ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณจินตนาการไว้อะ แต่ถ้าคุณมัวแต่มารู้สึกเซ็ง วันนี้เซ็งจังเลยไม่อยากทำ วันนี้เบื่อจังเลยไม่อยากทำ คุณจะไม่สามารถสร้างสิ่งใหญ่ๆ หรือว่าประสบความสำเร็จตามที่คุณคิดในหัวไว้ได้ ฝากคนวันจันทร์ไว้นะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณได้ คุณจะต้องตัดอารมณ์ความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ หงุดหงิดเซ็งกับชีวิตซะเหลือเกินเนี่ยออกไปจากหัวของคุณแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นค่ะ คุณสามารถประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้แน่นอน ถ้าชอบก็กดน้อมรับกันไปเลยนะคะ